And now you're going to die.
No. Okay.
โอ้สวัสดีครับนี่อยู่กับรายการพ่องตาย Channel นะครับเฮียมีเงียบปากไป ผมมันไม่ใช่ พ่องตาย Channel นะครับไม่ใช่พ่อผมมันพ่อไอมีนมันนะฮะเอ้ยกูล้อเล่น วันนี้ก็อยู่ผม <laughs> วันนี้ก็เราก็จะมาแกล้ง NPC กันนะโอเคโอเค แน่แน่ เริ่มตั้งแต่อันแรก
โอ้ยโคตรสุดยอดมึงเล่นเก่งมากเลยอะ
กวนตีนนี่เชี่ยดิ เดี๋ยวนี่เริ่มจากอันนี้เลยไก่ย่าง KFC มึง KFC นะอันเนี้ย KFC เลย สมน้ำหน้าไอ้ควายเอาเฮียกูนั่งเอง เฮ้ยนะวาง NPC ลงไป
ไม่จะวาง
เจเจ โอ้นี่ กันไปเลยนี่เครื่องปิ้งย่างอู้ยร้อนตูดร้อนตูดโอ้ดูสี NPC วิ่ง NPC โอ้ยสี NPC ตายไหม สีเลยสีเลย สีเลยเลยมึง ไม่ตายไม่ตายมึงเข้าไป สีเลย NPC โอ้โหสลบเลยสลบกันเลยทีเดียว พ่องอ่ะอันนี้เก็บไว้เป็นความลับนี่ผมจะทำให้ NPC กลายเป็น ซูเปอร์แมนนะ เอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนโอ้ยมีปลาหมึกเกิดด้วย <laughs> อุลตร้าแมนทำให้ NPC กลายเป็นอุลตร้าแมนกันเลยทีเดียวเชียว ไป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  โอ้ยต้องรอต้องใช้เวลาถู อะไรเนี่ยไอปลาหมึก เอา NPC ลงมาทำไม fail นั่น fail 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 เอาไหม
อะไรบ้างเลยไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยอย่า
เมื่อกี้ fail นะโอเคแม่งติดรถคันเก่านะ ไอ้พวกปลาหมึกโถ่เอ้ยลงไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่รอเวลากันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เหรอพ่อง มา ก็เลยคนเดียวดิเอาปิ๊บปิ๊บปิ๊บมาดูอุลตร้าแมนเลยนะโอ้โหพลังหมดเลยทีเดียวเชียว ปิ๊บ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 เลย <laughs> ตายหายที่สุด ต่อไปกันเลยเอาลาวาก่อนลาวานี่ basic เลย basic ปึ๊บติด
เฮ้ยกูขอร้องอะไรอย่างหนึ่งเปิดกล้องให้กูดูบ้างกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่า
เฮ้ยช่างแม่งดิไม่ใช่รายการมึง เฮ้ยเอาเชี่ยตายเร็วชิบหายอ่ะแล้วดู NPC เฮียนี่มึงหนีเหรอหนีออกจากเป็นอุลตร้าแมนเหรอมึงไอ้เหี้ย เราส่งไปหา อาเบะ room กันนะอาเบะ room
ไม่รู้
ห้องของอาเบะไง
เอาเหรอ
ห้องของอาเบะเข้าไปเลย เอายังอ่ะ โอ้โห ห้องของอาเบะ อุ้ยทะลุเลย ทะลุเลยดูโดนอาเบะบึ้มตูดไอ้เหี้ยทะลุเลย ก็ไรสาระไง ต้องมีสาระด้วยเหรอนี่ก็ส่งไปถึงดวงจันทร์แต่ไม่เคยไปถึงดวงดาวอ้าวเยี่ยมติด fail
เอลโคตร
โคตร fail อะ ลืมดูเอาไปเขาไป เอา fail ไปเอาใหม่เอาใหม่ไปเอาใหม่ไป ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่เอาใหม่ <coughs> ไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่ขึ้นไป เอ้าเฮ้ยทำไมมันไม่ติดแล้วอ๋อ มัน fail อีกแล้ว มัน fail นี่แก้แป๊บเดียว2 วิ นี่เสร็จแล้วเอาใหม่เอาใหม่ออกไป นี่ fail นะ fail โคตร fail นะ fail วิ่งไปเลย เอ้า fail อีกแล้วนะครับ แม่งไม่ต่อกันออกไปออกไป นี่ไม่ต้องเอาหรอกแค่นี้พอแล้วพอมาถึงบนนี้ใช่ไหม มันก็ต้องต่ออันนี้เว้ย เอา fail นะ fail โคตร fail อะ ไม่ต้องนี่ธรรมดาพอ fail ไม่เป็นไร fail นิดหน่อยนิดหน่อย
มึง fail หลายรอบแล้วนะ
2 รอบเอง3ดีกว่า
สองรอบแล้วมึง fail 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 fail
เอ้ามันไหลอ่ะ เยี่ยม
อะไร
นึกว่าเยี่ยมต้องนึกว่าเยี่ยม เอ้ย fail อีกแล้ว เบื่อยังคำว่า fail ลืมไปต้องต่อรางต้องต่อรางธรรมดา เข้าไป เข้าไป
แม่คุยกับเพื่อนกูฮะ
เข้าไป ได้ยัง เยี่ยม เอ้าเลยโอ้โหกะผิดนะเนี่ย fail อีกแล้วเนี่ยดันลงไป ไม่ถึงดวงดาวถึงสวรรค์เลย อ่ะไปตายซะ นี่ยังส่งไปอันนี้เลย
ไม่มีตัวละครที่ใส่สูทเท่ๆบ้างเลย
นี่ อย่าพูดมากเกมอื่นไปเลยชิวๆ
อะไรกูเล่นอันนี้กูหาตัวละครไมน์คราฟอยู่
อ๋อรอโทษทีอันนี้ผมใช้ดีแทนะฮะ
โอ้มึงรวยอ่ะ
ด้วยฮะซื้อต่อของ300โอ้โหเกิดเป็นโกโก้คันกันเลยเนี่ยโอ้โหตุ้งข้าวสาลี นี่ลุงข้าวสาลี เกือบเป็นโกโก้คัน
ตามเป็นไร
เป็นแฟนกับยาย
โอ้ยฉลาด
เอ้ยเรื่องนี้กูฉลาดเลยเรื่องนี้กูฉลาด ไปแล้วคนละสาระเลยแค่นี้นะโอเคบ๊ายบาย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  sub ด้วย sub ด้วยกดเลยกดเลยเนี่ยข้างล่าง sub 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 sub.